ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับเฮียหลงหล่อนะครับวันนี้เรารับภารกิจนะครับที่จะมาทำพิธีเททองหล่อองค์พระมาลัยนะครับแล้วก็หลวงพ่อเขียนนะครับแห่งจังหวัดพิจิตรนะครับซึ่งเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเป็นพระมาลัยนะครับที่นี่ ได้รวบรวมโกศอัฐินะครับของผู้วายชนนะครับจากประชาชนผู้มีจิตศรัทธาไว้เป็นจำนวนมากนะครับเพื่อที่จะมานำมาหล่อหลอมเป็นพระมาลัยของวัดชัยมงคลนะครับวันนี้ทีมงานโรงหล่อพระภูเบศรปฏิมานะครับได้มาทำพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับในครั้งนี้นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่วัดชัยมงคลแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปพบพิธีกรรมพิธีแรกก็คือพิธีพีมวลสารนะครับโดยมีเกจิคณาจารย์นะครับหลวงพ่อพิมพ์นะครับวัดพฤกษวรรณนะครับหลวงพ่อแสวงนะครับซึ่งเป็นเกจิคณาจารย์ต่อจากหลวงพ่อพัดนะครับปุญญกาโมนะครับแห่งจังหวัดพิจิตรนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเจ้าวาดนะครับ พระเดชพระคุณนะครับพระเทพวชิโรดมนะครับเจ้าวาดวัดสัมพันธวงศ์ท่านมาเป็นประธานในพิธีในครั้งนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงไปติดตามพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์กัน เชิญชมครับ
ไปดูว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นก็ เพื่อจะได้เจริญพระพุทธมนต์ จงตั้งกาย พระสิวินาสายะปริตังพรูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะปริตังพรูธมังคลัง
ภริตวานะเมตังสะเมตาภทันตา อวิคิตาจิตาปริตังภนันตุ สักเคกาเมจารุเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนะคหะเนเคหะวัตุหิเขนเต ภุมมาจายันตุเทวาชาระทระวิสเมยัคขคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจะนังสาทโวเมสุนัน
ฝากตัว เราเรียนฝึกฝน เคร่งครัดปฏิบัติ ในธรรมมาฝึกฝน เคร่งครัดนะปฏิบัติตามธรรม กุศล งดงามด้วยความภาคเพียร
ให้กับ โรง